สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับทำแบบฝึกหัดกันต่อในหน้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็จะทำการปิดบทที่ สี่ ในวันนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมเลยครับสำหรับแบบฝึกหัดในหน้า ยี่สิบสอง นะครับ In Focus นะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับ โยงเส้นนะครับ draw คือการลากลากเส้นนะครับ ให้เชื่อมต่อกันนะครับ แต่ละตัวเลขนะครับ กับสิ่งที่มันนะครับสอดคล้องกันในแต่ละหน่วยนะครับ ลองมาดูทีละข้อเลยนะครับ ยกอย่างเช่นนะครับ ยี่สิบ ล้านนะครับ twenty million นะครับ ควรจะมาอยู่นะครับ ควรจะโยงมาที่ช่องกลางนะครับ ที่คู่กับคำไหนนะครับ ที่เป็นเนื้อหาตามความเป็นจริงนะครับ เป็น fact นะเป็น fact ก็คือความเป็นจริงนะครับ fact ความเป็นจริงนะครับ ในเนื้อหานะครับของบทความของเรานะครับ ตั้งแต่ต้นบทนะครับ ยี่สิบ ล้านนะครับ เป็นเรื่องของเงินดอลลาร์ใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็โยงไปที่ดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ของติโต้เขาใช้เพื่ออะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนี้นะครับ ก็ข้อที่มีคำว่าติโต้นะครับ ก็คือ keyword นั่นเอง เพราะนั้นก็จะโยงไปที่ The amount Dennis Tito paid นะครับ to become the first space tourist นะครับ ก็คือ ปริมาณหรือจำนวนนะครับนะครับ amount คือปริมาณหรือจำนวนนะครับ ปริมาณ หรือจำนวนที่ติโต้นะครับ ต้องจ่ายให้กลายเป็นนะครับ นักท่องเที่ยวอวกาศคนแรกนะครับสำหรับข้อต่อไปครับ about one hundred ควรคู่กับข้อไหนครับ ในบทความเขากล่าวเกี่ยวกับ kilometers นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ ที่อะไรนะครับ ที่คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ที่ยาน Enterprise บินนะไกลจากโลกนะครับ ก็คืออยู่ที่ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ถือว่าเป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อ สาม ครับ The twentieth century นะครับ ก็คือศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะคู่กับ The first century of space travel นะครับคือเป็นจุดเริ่มต้นของศตวรรษแห่งการเดินทางท่องเที่ยวในอวกาศครับสำหรับข้อ สี่ ครับ สอง ถึง สองจุดห้า นะครับ เวลาอ่านจะอ่านว่า two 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 and half นะครับ สอง ถึง สองจุดห้า คู่กับชั่วโมงครับ สองจุดห้า ชั่วโมง หรือ สอง ชั่วโมงนะครับ นั่นคือ plan length นะครับ ก็คือนั่นคือแผนการในความนานนะครับ length คือความนาน ความนานของยานนะเที่ยวบินของ Virgin Galactic นะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะสามารถนะครับอยู่บนยานได้นาน สอง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ และข้อสุดท้ายครับ สองหมื่น อะไรครับ ก็คงจะเป็น สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ที่เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เหลือข้อสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ สองหมื่น ดอลลาร์ ก็คือสิ่งที่เป็น the possible price นะเป็นราคาที่อาจจะเป็นไปได้สำหรับการท่องเที่ยวในอวกาศในอนาคตนะครับ ก็จะมีคำที่เขาพูดว่า เทคโนโลยี get better get better นะครับ เทคโนโลยี get better the price นะครับ the price ก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ come down นะครับ ก็จะถูกลงนะครับ ก็ลองกลับไปทบทวนดูนะครับสำหรับ exercise ต่อไปนะครับ จะเป็น exercise ในหน้า ยี่สิบสาม นะครับ แล้วเราก็จะทำการปิดบทที่ สี่ กันเลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดในหน้า ยี่สิบสาม นะครับ Talking you further นะครับ เราก็จะมาดูนะครับคำพูดของนะครับเดวิดและก็ปีเตอร์นะครับ เกี่ยวกับความชอบที่จะไป หรือความชอบที่จะไม่ไปในอวกาศ โดยมาดูเหตุผลของเขานะครับ ว่าเขาให้เหตุผลว่าอะไรบ้างสำหรับเดวิดนะครับ There's no way I would go into space ก็คือเขาบอกว่า no way คือไม่มีทางเลยนะ no way คือไม่มีทางที่เขาจะไปอวกาศนะครับ เพราะอะไรฮะ เขาให้เหตุผลว่า for one thing ครับ ก็คือ it's too dangerous แน่นอนครับ เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับสำหรับข้อต่อไปก็คือ Didn't you see the space shuttle blow up นะครับ เขาก็เลยให้เหตุผลว่าคุณไม่เคยเห็นเหรอเขาถามมานะครับ ว่าคุณไม่เคยเห็นเหรอว่านะครับจรวดนะครับ shuttle ก็คือจรวดหรือยานอวกาศ blow up ก็ระเบิดนะฮะแน่นอนถ้าได้ติดตามนะครับใน YouTube จะรู้เลยว่ายานอพอลโล สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ที่ระเบิดจนทำให้นักบินตายยกลำนะครับ plus แปลว่าบวกนะครับ แต่ถ้าเราจะมาแปลก็คือแปลว่ายิ่งกว่านี้ I don't want to miss my favorite T V programs ยิ่งกว่านี้นะครับ เหตุผลสำคัญของเขาที่สุดก็คือ ฉันไม่ต้องการที่จะพลาดรายการทีวีรายการโปรดเลยนะครับ คราวนี้มาดูทางฝั่งตรงข้ามบ้างครับปีเตอร์นะครับปีเตอร์บอกว่า I would love to be a space tourist one day นะครับ ฉันต้องการนะจะไปเป็นนักท่องเที่ยวอวกาศสักวันหนึ่ง ตัวย่อมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือคำว่า had กับคำว่า would ครับ ในที่นี้จะแปลว่า would นะครับนะที่แปลว่าต้องการนะครับ I would like นะครับแปลว่าต้องการ I would love ก็ฉันต้องการเหมือนกัน ฉันชอบ เขาให้เหตุผลว่านะครับ the view must be great นะครับ ก็วิวทิวทัศน์ ทัศนียภาพน่าจะเยี่ยมเลยนะครับ and I would like to be weightless นะครับคืออยากอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักนะครับคำว่า less นะครับจะแปลว่าไม่มีนะแปลว่าไม่มี หรือไร้นะครับหรือว่าแปลว่าปราศจากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนจะคุ้นเคยคำว่า sleep ที่แปลว่านอนใช่ไหมครับ sleepless คือนอนไม่หลับก็คือการไม่มีนอนก็คือนอนไม่หลับนั่นเองนะครับ also also ก็แปลว่า ยิ่งกว่านั้นนะด้วยนะครับแปล also แปลว่าด้วย หรือแต่ถ้าเราจะมาแปลในความหมายก็คือ คล้ายๆคำว่า plus นั่นเองครับ ยิ่งกว่านี้นะฉัน think ฉันคิดว่า it's very romantic นะครับก็คือมันดูจะทับศัพท์เลยก็คือโรแมนติกนะครับโรแมนติกก็เป็นเรื่องของรักๆ ใคร่ๆนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับแบบฝึกหัดของเราบ้างนะครับ เขาถามเธอว่า would you like to go into space one day สักวันหนึ่งอ่ะเธออยากจะไปในอวกาศไหม Choose yes นะครับ or no นะครับ ให้เลือก yes หรือ no then number the reason นะครับ จากนั้นก็ให้นักเรียนนะครับขีดหรือให้เหตุผลนะครับ reason เหตุผล from one to six in order นะครับ ตามลำดับ importance to you ก็คือตามลำดับความสำคัญของเธอนะครับ ถ้าเธอตอบว่า yes ก็คิดว่าข้อไหนจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ที่ให้เหตุผลว่าอยากไปสำหรับคำตอบในทาง yes นะครับ ก็คืออยากไปใช่ไหมครับ ข้อหนึ่งครับ to be weightless นะครับ คืออยากที่จะไร้น้ำหนัก สอง ครับ to see the amazing views นะครับ ก็อยากไปดูทัศนียภาพที่มหัศจรรย์นะครับ หรือข้อนี้ครับ to become famous ก็อยากจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะครับ ข้อนี้ครับ I think it's romantic นะครับ ดูแล้วจะโรแมนติกเลยนะ หรือข้อนี้ครับ to show off to my friend คืออยากจะโชว์เพื่อนนั่นเองนะครับ อยากแสดงให้เพื่อนเห็นโชว์พราวนั่นเองนักเรียน หรือข้อสุดท้ายครับ other นะครับ อื่นๆสำหรับเหตุผลฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ถ้าตอบว่าไม่ก็คือไม่อยากไป ให้เหตุผลเลยว่าข้อไหนครับจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็ใส่ตัวเลขลงไป Too boring คือ น่าเบื่อมากๆนะ boring คือเบื่อเบื่อมากๆ Too dangerous นั่นคือเสี่ยงมากๆ อันตรายมากๆ หรือข้อนี้ครับ too expensive ครับ แพงมาก หรือข้อนี้ครับ I would miss my favorite ที วี program ก็คือฉันจะพลาดทีวีโปรแกรมก็คือรายการทีวีที่ favorite ที่โปรดปรานนะครับที่ชื่นชอบ หรือข้อสุดท้ายครับ I get air sick easily ก็คือ air sick ก็คือเมาอากาศก็คือเมา เมารถเมาเรือนี่เองก็คือเมาเครื่องบินง่ายๆนะครับ easily ง่ายๆนะครับหรือข้อสุดท้ายก็คือ other อื่นๆนะครับ ก็นักเรียนลองให้เหตุผลเลยนะครับว่า เหตุผลไหนถ้านักเรียนอยากไปนักเรียนก็ให้เลยว่าข้อไหนเป็นอันดับหนึ่งนักเรียนก็ใส่หมายเลขหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสำหรับครูนะถ้าสำหรับอยากไปนะครับ ครูก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่มันแบบ Amazing มหัศจรรย์นะครับ เพราะเราไปอยู่นอกโลกใช่ไหมอันที่สองก็อยากจะมีสภาพไร้น้ำหนักใช่ไหมฮะนะครับอยากดูซิว่าสภาวะไร้น้ำหนักในอวกาศนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของ การได้กลายเป็นคนมีชื่อเสียงนะครับ ก็คือเหมือนว่าเราเออเราเป็นคนหนึ่งนะที่ได้ออกไปแล้วในอวกาศประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องโรแมนติกก็จะเป็นเรื่องลำดับต่อมานะครับ ก็คืออาจจะอาจจะไม่ได้ไปคนเดียว อาจจะไปกับนะแฟนแฟนคลับนะครับ ก็อาจจะเฮ้ยเกิดความโรแมนติกขึ้นในบรรยากาศนะครับ แล้วก็ข้อ สี่ ก็คือเรื่องของการ show off ก็คือ การแสดงโชว์พราวให้เพื่อนเห็นนะครับว่าเรามีความกล้านะครับก็คือ brave brave หรือว่า dare ก็ได้สำหรับเหตุผลอื่นๆนะครับ นักเรียนก็สามารถคิดได้นะครับว่าเป็นเหตุผลเพิ่มเติมนอกเหนือจาก ห้า ข้อนี้นะที่เราจะสามารถ ให้เหตุผลว่าเราควรจะไปหรืออยากจะไปในอวกาศนะครับ คืออะไรครับ ก็ลอง ใส่กันก็ได้นะครับ ครูอาจจะใช้ว่าอาจจะเป็น Space YouTuber นะครับ ก็อาจจะ เป็น YouTuber นะฮะ ที่มาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับอวกาศได้ใช่ไหมครับ เพราะเรามีประสบการณ์ตรงแล้วใช่ไหมก็จะกลายเป็น Space YouTuber ไป คราวนี้มาดูเหตุผลของครูในฝั่งที่ไม่อยากไปนะครับ แน่นอนครับเหตุผลประการแรกที่ครูไม่อยากไปเลยก็คือเรื่องของ dangerous เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพราะกลัวนะครับ กลัวระเบิดแน่นอน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะแจ็คพอตวันไหนนะครับ สำหรับอันที่สองเป็นเรื่องของเงินนะเงินที่เราต้องจ่ายไปนะครับ เพราะเดนิสติโต้เขาจ่ายนะครับเป็นนักธุรกิจนะเขาจ่ายไปถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ ถ้าคูณเงินไทยก็คูณ สามสิบ บาทไปก็ หกร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งเอาเงินจุดนี้ไปลงทุนอย่างอื่นจะดีกว่านะครับสำหรับอันที่สามก็เรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของเมานะเมาเมาอากาศนะเมาเครื่องบินนะเมายานอวกาศก็ได้ เรื่องของความน่าเบื่อนี่ เอาไว้อันดับที่สี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าการไป ในอวกาศมันเป็นสิ่งใหม่ มันคงไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนักนะครับ ส่วนอันที่ห้าสำหรับครูนะให้ลำดับสุดท้ายเลยสำหรับที่ ห้า ก็คือเรื่องของการพลาดทีวีโปรแกรมนะครับ ซึ่งถ้าพูดจริงๆนะครับการขึ้นไปอวกาศมันน่าจะสำคัญกว่ารายการทีวีนะครับ ซึ่งรายการทีวีสมัยใหม่เราก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ส่วนเหตุผลอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นเหตุผลแนวดราม่าหน่อยก็ได้นะครับ อย่างเช่น I miss my family นะครับก็คือคิดถึงครอบครัวนะครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เพราะเป็นหัวหน้าสมาคมคนรักครอบครัวประมาณนี้เป็นต้นนะครับ นักเรียนก็ลองนะครับให้เหตุผลดูนะครับ